สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะ มาดูกันเนาะหัวข้อนี้นะคะ ภายใน1เดือนนี้คุณจะได้เจอคนแบบไหนเข้ามาในชีวิตนะคะ เขาจะเข้ามาทำไม เข้ามาแล้วเนี่ยมีผลยังไงนะคะกับชีวิตของชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะ ดูเป็นแนวทางไปนะคะ จะได้ตั้งรับถูกว่าคนดีหรือคนไม่ดีจะเข้ามาในชีวิตของคุณ และเข้ามากระทบยังไงนะคะ นับตั้งแต่วันที่คุณเข้ามาดูคลิปนะภายใน1เดือนนี้นะคะ มาดูกันว่าชาวราศีตุลลัคนาตุลคุณจะได้เจอใครนะคะ ขอพลังงานของคุณเลยนะ ชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะ คนแบบไหนจะเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ มาดูกัน ใบแรกเป็นใบที่75นะคะ ใบที่65ใบที่36ใบที่53แล้วก็ใบที่61นะคะ แม่หมอไม่อ่านชื่อไพ่นะกลัวอ่านผิด <laughs> นะภาษามันอ่านยากนะคะอ่านยาก โอเคมาดูกันนะคะ ใบแรกเลยเนี่ยเป็นใบที่75นะคะ แม่หมอมองว่าคนคนนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะดื้อรั้นสักหน่อยนะคะ เป็นคนที่ดื้อรั้นเป็นคนที่เอาแต่ใจมากๆนะคะ แล้วก็เป็นคนที่เขาเรียกอะไรนะ ชอบสร้างความเดือดร้อนให้กับตัวเอง แบบนี้เป็นต้นนะคะ จะเอาอะไรต้องเอาให้ได้ แบบนี้เป็นต้น แล้วก็เป็นคนที่ทิฐิสูงด้วยนะคะ ไม่เป็นคนที่เขาเรียกว่าอะไรนะ จะว่าไม่ยอมใครก็ไม่ยอมใครอ่ะทิฐิค่อนข้างที่จะสูง มีอีโก้สูงแบบนี้เป็นต้นเนี่ย คนคนนี้ นะที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณได้ นะคะ ส่วนไพ่ใบนี้นะคะไพ่ใบนี้เนี่ยบ่งบอกถึงในเรื่องของความสำเร็จเลยทีเดียวนะ หรือว่าเป็นคนที่มีอำนาจวาสนามีบารมีสูงส่งคุณเห็นไหมนะคะ มงกุฎอันเบลเลอร์เลยนะ อยู่เหนือศีรษะหรือว่าใส่บนศีรษะนะคะ อลังการมากๆ คนคนนี้ฉลาดในเรื่องของปัญญา มีบารมี สามารถจัดการกับปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างได้ อาจจะเป็นคนที่ตำแหน่งใหญ่ ตำแหน่งโตแบบนี้ก็ได้ด้วยนะคะ มีชีวิตที่เจริญรุ่งเรือง หรือว่าเขาเรียกอะไรนะ มันดีงามทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินหรือในเรื่องของความรักของเขานั่นเองนะ คนคนนี้ นะเผลอๆมียศใหญ่ตำแหน่งใหญ่แบบนี้เป็นต้น ไพ่แต่ละใบอาจจะเป็นคนละคนหรือจะเป็นคนคนเดียวกันก็ได้นะคะ อีกมุมหนึ่งไพ่ใบนี้เข้ามาแม่หมอมองว่าคนคนนี้จะมีรูปร่างหน้าตาที่ดีนะคะสวยหล่อก็ได้นะคะ แล้วก็ มีในเรื่องของเสน่ห์แรงมากแบบนี้เป็นต้น หรืออาจจะเป็นคนที่มีนิสัยคล้ายๆคุณก็ได้ หรือมีเสน่ห์เหมือนคุณก็ได้ หรือว่าหน้าตาคล้ายๆคุณ นิสัยคล้ายคุณแบบนี้ได้หมดเลยนะคะ จะมีความคล้ายคลึงกันกับคุณนั่นแหละ จะเป็นแบบนั้น อีกมุมหนึ่งนะคะ หรือว่าอีก คนหนึ่งที่เข้ามาก็ได้ คนคนนี้เนี่ย เป็นคนที่ไม่จริงใจและไม่ซื่อสัตย์นะคะ ไม่จริงใจและไม่ซื่อสัตย์ อันนี้เนี่ยจะไปเกี่ยวข้องกับ การเจอคนเจ้าชู้ก็ได้ หรือคนคนนี้คบหลายคน หรือมีในเรื่องของการคบซ้อนเกิดขึ้น นะคะ เนี่ยสำหรับคนคนนี้ที่จะเข้ามาในชีวิตคุณนะ แล้วอย่างที่บอกเลยคือคนคนนี้ ไม่มีความจริงใจนะคะ แล้วเป็นคนที่ลุ่มหลงมัวเมาง่าย แบบนี้เป็นต้น เป็นคนที่ใส่หน้ากาก หลอกล่อเพื่อหวังผลประโยชน์ หรือหวังอะไรบางสิ่งบางอย่าง นะคะ คนคนนี้ไม่รู้จักดีไม่รู้จักชั่วนะ ลุ่มหลงง่าย นึกอยากได้อะไรก็จะทำในสิ่งที่ตัวเองอยากได้ เงินมีมากก็ใช้หมด ไม่เหลือ แบบนี้นะคะ สำหรับไพ่ใบนี้นะ ใบสุดท้ายนะคะ ไพ่ใบนี้เนี่ยเป็นไพ่เขาเรียกอะไรนะ แห่งความขยันอดทนและการต่อสู้นะ คนคนนี้เป็นผู้นำด้วยก็ได้ ถ้าเป็นผู้หญิงอาจจะเป็นผู้หญิงแกร่ง เป็นผู้หญิงห้าวนะคะ แต่ถ้าเป็นผู้ชายก็จะเป็นคนที่เด็ดเดี่ยวเหมือนกัน แข็งแกร่งเหมือนกัน นะคะ เนี่ยจะเป็นแบบนี้เข้ามานะ อันนี้คือลักษณะคนที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณ นะ ย้ำอีกทีนะ จะเป็นคนคนเดียวกันก็ได้ หรือว่าคนละคนก็ได้ คนเราวันวันหนึ่งอ่ะมันเจอคนมากหน้าหลายตาที่จะได้พบได้เจอหรือว่าได้เข้ามาในชีวิตแบบนี้เป็นต้นนะคะ มาดูกันต่อนะ ใบที่56นะคะ ใบที่40ใบที่13ใบที่5สุดท้ายใบที่55เอาไม่สุดท้ายสิเดี๋ยวเปิดอีก <laughs> สุดท้ายของแถว5ใบ ใบแรกเลยมาดูกันนะคนคนนี้เป็นคนที่รักในเรื่องของการเรียนรู้เฉลียวฉลาดสติปัญญาดีสติปัญญาแตกฉานเป็นคนที่เรียนรู้อะไรเร็วนะเป็นคนที่มีความรู้มาก มีอำนาจบารมีด้วยนะคะแล้วเป็นที่ยอมรับนับถือของคนทั่วไป เป็นคนที่มีในเรื่องของทรัพย์สมบัติหรือความรู้เนี่ยเพียบพร้อมมากๆเลย นะคะ กล้าเผชิญปัญหากล้าเผชิญทุกสิ่งทุกอย่างแล้วประสบความสำเร็จแบบนี้เป็นต้น นะ คนคนนี้ยังอยู่ไม่ติดที่อีกต่างหากนะรักในเรื่องของการผจญภัยย้ายที่อยู่บ่อยเปลี่ยนที่อยู่บ่อย นะคะชอบพบปะผู้คนใหม่ๆสังคมใหม่ๆหรือว่าชอบเรียนรู้อะไรตลอดเวลา บางครั้งชอบทำอะไรที่มันแหวกแนวไม่เหมือนชาวบ้านเป็นนักบุกเบิกก็ได้นะคะเป็นนักแสวงหาก็ได้ แต่ทำอะไรแล้วก็ประสบความสำเร็จดีมากๆเหมือนกันนะสำหรับคนคนนี้ เนาะ อีกมุมหนึ่งหรืออีกคนหนึ่งเลยก็ได้นะคะไพ่ใบนี้ใบที่13นะคะคนคนนี้เนี่ยแม่หมอมองว่าเขามีปัญหาในเรื่องของการพูด หรือในเรื่องของการใช้คำพูดก็ได้นะคะเพราะว่าคำพูดเขาเนี่ยสามารถสร้างทั้งเรื่องดีและเรื่องร้ายได้แบบนี้เป็นต้น นะ หรือถ้ามองในอีกมุมหนึ่งนะคนคนนี้เป็นคนที่ค่อนข้างเก็บ มีอะไรไม่ค่อยพูดแบบนี้ก็ได้อีกเหมือนกันนะคะมองมุมกลับได้อีกนะอาจจะแบบเป็นคนที่มีอะไรเราไม่ค่อยพูดมีอะไรแล้วเก็บ งำความรู้สึกเก็บงำคำพูดแบบนี้ก็ได้ นะคะ ไพ่ใบนี้เป็นไพ่แห่งสติปัญญาขึ้นมาอีกแล้วหรือว่าคนคนนี้เนี่ยนะคะเขาชอบเข้าไปเกี่ยวข้องกับในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะมีศรัทธาครูบาอาจารย์ศรัทธาต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะศรัทธาต่อพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แบบนี้ก็ได้หรือว่าศรัทธาต่อศาสนาที่เขานับถือไม่ว่าเขาจะนับถือศาสนาอะไรใดๆก็ตามนะคะเป็นคนที่มีความรู้มากมีปัญญามากแล้วคิดทำอะไรก็มักประสบความสำเร็จอยู่เสมอๆ เป็นคนที่ บางคนเป็นคนที่มีวิชามากก็ได้นะคะอุดมสมบูรณ์ด้วยศิลปะวิทยาการต่างๆเนี่ยคนคนนี้ค่อนข้างที่จะเป็นคนเก่งนะ เป็นคนเก่ง แต่ก็อีโก้สูงสักหน่อยเพราะว่าความรู้เยอะนะความรู้เยอะแล้วก็เก่งซะด้วยนะคะ ใบ55เหมือนกันเลข5มาอีกแล้วเห็นไหมนะคะ เลข5มาอีกแล้วอันนี้เป็น55เลยด้วย นะคะก็บ่งบอกถึงในเรื่องของความเจริญก้าวหน้าเหมือนกันนะคะ ความเจริญก้าวหน้าหรือความสำเร็จอันสูงส่งด้วยนะ คนคนนี้เนี่ยอาจจะไปเกี่ยวข้องกับต่างชาติต่างภาษาไหมหรือว่าเกี่ยวข้องกับในเรื่องของการสื่อสารทางไกล แบบนี้เป็นต้นนะคะ ที่จะเข้ามาในชีวิตคุณเนี่ย หรือเขาอาจจะ ทำอะไรก็ได้ที่มันต้องเกี่ยวข้องกับต่างประเทศไหม การใช้คำพูด ต่างประเทศแบบนี้ก็ได้นะ มาดูกันต่อนะคะ จะเจอคนแบบไหนเข้ามาในชีวิตอีกนะชาวราศีตุลลัคนาตุลมาดูกัน ใบที่76นะคะ75แล้วก็มา76 41โทษนะคะกระเด็น58 71หน้ากากใหม่ละ แต่นี้ดีนะคะใบที่64มันก็ไม่เชิงดี แต่ว่าคือเหมือนเขาเป็นคนที่ปกปิดความทุกข์ความเศร้าเอาไว้ในจิตในใจภายใต้หน้ากากแห่งความสำเร็จภายใต้หน้ากากแห่งความเจริญรุ่งเรืองและมั่งคั่งแต่เบื้องลึกเบื้องหลังคนคนนี้ทุกข์มากเหนื่อยมากเศร้ามากแบบนี้เป็นต้น เนี่ยคนที่จะเข้ามาในชีวิตคุณ คนคนนี้นะคะเป็นคนที่ป้องกันตัวเองหรือว่าเป็นคนที่เขาเรียกอะไรไม่ไว้ใจใครนะคะค่อนข้างที่จะเป็นเหมือนนักรบอ่ะเป็นคนที่แข็งแกร่งแล้วมีในเรื่องของความเจ้าเล่ห์มีเล่ห์เหลี่ยมจับไม่ได้ไล่ไม่ทันและเป็นคนที่เอาตัวรอดเก่ง แบบนี้เป็นต้นนะคะเป็นคนที่ลื่นไหลมากๆไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของคำพูดคำจาอะไรต่างๆนานาแล้วเป็นคนที่ไม่ชอบให้ใครเข้าใกล้นะคะเขาจะป้องกันหรือว่า protect ตัวเองอยู่ตลอดเวลาด้วยความที่เขาไม่ไว้ใจใคร นะเขาไม่ไว้ใจใครเพราะว่าตัวเขาเองแม่หมอมองว่าเขาก็มีสิ่งหนึ่งที่ทำแล้วมันไม่ได้ซื่อสัตย์เนาะเพราะฉะนั้นแล้วเขาจะไว้วางใจใครไม่ได้หรือว่าเขาอาจจะไม่ได้ทำดีอ่ะมันแม่หมอมองว่าเขาเป็นคนที่มาต่อนะคะบางคนเป็นคนที่ทุกข์มากนะบางคนจับไม่ได้ไล่ไม่ทันนะแล้วก็อันนี้เป็นคนที่ทุกข์มากนะคะเป็นคนที่มีแต่ความเศร้าความผิดหวังนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความรัก ชีวิตคู่ไม่สมหวังอุปสรรคเยอะนะคะ การทำงานก็ไม่สมหวังเหมือนกันนะโดนกลั่นแกล้งโดนศัตรูในที่ทำงานกลั่นแกล้งแบบนี้เป็นต้นเรื่องการเงินก็ไม่เป็นไปตามคาดหมายเนี่ย มีแต่เรื่องเสียใจมีแต่เรื่องทุกข์ใจอยู่เสมอๆแบบนี้ด้วยก็ได้นะคะ บางคนก็อย่างที่บอกแหละแต่ส่วนใหญ่ที่เข้ามาเป็นล้นแต่เป็นคนที่มีสติปัญญาเยอะอยู่เหมือนกันนะคะบางคนก็เข้าทางวัดทางธรรมไปเลยนะคะ เขาเรียกอะไรนะ มีศีลมีธรรมเป็นคนที่มีศีลมีธรรมปฏิบัติดีปฏิบัติชอบแบบนี้ก็มีเข้ามาในชีวิตของคุณเหมือนกันนะคะเป็นคนดีเป็นคนดีก็มีเข้ามาเป็นคนที่ศรัทธาสักการะบูชานะในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในเรื่องของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์หรือว่าศาสนาเนี่ยเห็นไหมก็จะขึ้นมา2ใบแล้วนะคะเพราะฉะนั้นคนแบบนี้ก็จะเข้ามาในชีวิตคุณเหมือนกันมาวนเวียนในชีวิตคุณเหมือนกันเป็นคนที่มีศีลธรรมอันดีงามนะคะเป็นคนที่มีปัญญาผุดผ่องแบบนี้เป็นต้น นะคะ มาดูกันนะว่าแล้วคนที่เข้ามาในชีวิตคุณทั้งหมดนี้นะคะ กระทบกับชีวิตของคุณยังไงนะคะเข้ามาทำไมเข้ามาในรูปแบบไหนต้องการอะไรมาดูกันนะคะ โอ้ใบแรกใบที่54นะคะ ใบที่11ใบที่68ต้องระวังด้วยนะตุลใบที่75นะ ใบที่2นะคะ แม่หมอจะบอกว่าคนที่เข้ามาในชีวิตของคุณเนี่ยนะอาจจะเป็นลูกก็ได้นะคะ <laughs> ก็ได้เหมือนกันนะคะเพราะสิ่งที่แม่หมอมองเห็นนะ เขามาเพื่อตอบแทนบุญคุณคุณนะคะเข้ามาเพื่อตอบแทนบุญคุณหรือว่าถ้าเป็นคนอื่นก็คือเข้ามาเพื่อให้คุณได้ตอบแทนบุญคุณเขาไพ่สลับกลับกันได้นะคะเข้ามาเพื่อทำให้คุณมีชีวิตที่สุขสบาย มีชีวิตที่แบบไม่ต้องเหนื่อยยากไม่ต้องทำอะไรเลยนะคะ บางคนเข้ามาเป็นเจ้ากรรมนายเวรมีนะคะคุณต้องระวังให้ดีๆเข้ามาสามารถทำให้คุณเดือดร้อนต่างๆนานาได้เลย ไม่ว่าจะเข้ามาแล้วทำให้คุณ ประสบเหตุอะไรที่มันไม่คาดฝันแบบนี้ก็ได้ด้วยนะคะบางคนเนี่ยเข้ามาเพื่อ ทำให้คุณได้เห็นโทษหรือว่าชี้โทษแห่งสิ่งที่มันกระทำความผิดนะคะทำให้คุณตื่นรู้ในด้านปัญญามากขึ้นแบบนี้ก็ได้นะมีเด็กๆเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเห็นไหมอาจจะเป็น ลูกก็ได้นะคะหรือว่าแม่หมอมองว่านะบางคนเข้ามาเพื่อที่จะทำกิจกรรมบางสิ่งบางอย่างร่วมกัน แบบนี้ก็ได้ด้วยนะคะ แล้วก็จะจบกันไปอะไรแบบนี้มันเป็นกิจกรรมเล็กๆกิจกรรมสั้นๆที่มาเจอกันแล้วก็จากกันไป อ่ะมาดูต่อนะคะคนพวกนี้เข้ามาในชีวิตคุณทำไมอีกนะคะ ใบที่89ใบที่52ใบที่46ใบที่60ใบที่29นะบางคนเข้ามาแล้วทำให้คุณอารมณ์เสีย อารมณ์ผีบ้าผีบอทำให้อารมณ์เหวี่ยงก็ได้นะเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายแบบนี้เป็นต้นบางคนเข้ามาแล้วก็อย่างที่บอกนี่ไพ่เจ้ากรรมนายเวรขึ้นมาอีกแล้วนะคะ เข้ามาเพื่อลอบทำร้ายคุณได้นะคะเข้ามาเพื่อไม่ประสงค์ดีกับคุณได้นะเข้ามาเพื่อทำให้คุณเจ็บปวดทำให้คุณ เป็นแบบนี้นะคุณดูนะเนี่ยแม่หมอบอกเลยว่าบางคนเข้ามาเป็นศัตรูนะคะเข้ามาเป็นศัตรูคู่อาฆาตเข้ามาเพื่อแก้แค้นเข้ามาเพื่อชำระหนี้แบบนี้เป็นต้นต้องระวังมากๆชาวตุลนะคะบางคนเข้ามาหลงรักคุณก็มีนะคะเข้ามาชื่นชอบในบุคลิกรูปร่างหน้าตาของคุณก็ได้หรือว่าความที่คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ก็ได้ด้วยนะคะบางคนเข้ามาแล้วทำให้ชีวิตคุณดีขึ้นสูงส่งขึ้นนะคะ มีชีวิตที่ดีมากขึ้นแบบนี้ก็ได้เจริญรุ่งเรืองมากขึ้นนะคะ บางคนเข้ามาเห็นคุณได้ดีได้ดิบได้ดีก็อิจฉาริษยานำไปนินทาก็มีเหมือนกันเนอะ นะคนเราก็อย่างว่า ได้ดีก็อิจฉาพอตกต่ำก็ดูถูกใช่ไหม <laughs> อ่ะมาดูกันต่อนะคะคนพวกนี้เข้ามาทำไมอีกนะเข้ามาในชีวิตคุณทำไมอีกนะมาดูกัน ใบที่48ใบที่33ใบที่32ใบที่5 ใบที่43นะคะ บางคนเข้ามาเป็นของขวัญให้กับคุณเข้ามาเป็นขวัญกำลังใจให้กับคุณนะคะเข้ามาสนับสนุนร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกับคุณไม่ว่าคุณจะทำอะไรใดๆทั้งสิ้น นะคะเข้ามาเป็นเพื่อนกินก็มีนะคะเข้ามาเป็นเพื่อนกินก็มีหรือเข้ามาให้คุณกินก็ได้นะหรือคุณให้เขากินต้องให้เขากินแบบนี้ก็ได้เลี้ยงอ่ะเข้ามาให้คุณเลี้ยงดูแบบนี้ก็ได้ด้วยเหมือนกัน บางคนก็เข้ามาให้คุณสบายไม่ต้องทำอะไรเลยอย่างเงี้ยนะคะ บางคนเข้ามาเพื่อ การเดินทาง เพื่อการเดินทางหรือว่า เขาเรียกอะไรอ่ะเพื่อ พาคุณไปเที่ยวไหม หรือว่าพาคุณไปนู่นไปนี่ก็ได้นะมันเกี่ยวกับการเดินทางนะคะ หรือชวนกันไปออกกำลังกายก็ได้นะ <laughs> แบบนั้นก็ได้นะคะเป็นเพื่อนออกกำลังกายอ่ะมาดูกันต่อนะคะว่า เขาเข้ามาทำไมได้อีกนะสุดท้ายละมาดูกันนะคนพวกนี้เข้ามาในชีวิตของคุณทำไม ใบที่10ใบที่20ใบที่55ใบที่25แล้วก็ใบที่57คนพวกนี้เข้ามาในชีวิตคุณเพื่อหนึ่งอย่างที่บอกไปชี้ให้เห็นโทษให้เห็นทุกข์ นะคะชี้ให้คุณเห็นสิ่งที่ถูกและสิ่งที่ผิดในการกระทำแบบนี้เป็นต้นนะคะเข้ามาให้ทางสว่างให้กับคุณนั่นแหละหรือว่าเข้ามาให้ปัญญากับคุณนั่นแหละ นะมันก็ขึ้นอยู่ที่ว่าคุณจะรับหรือไม่รับแค่นั้นเองบางคนเข้ามาเพื่อฉกฉวยนะคะฉกฉวยผลประโยชน์จากคุณเข้ามาเพื่อหักหลังคุณแทงข้างหลังคุณแบบนี้เป็นต้นเข้ามาเพื่อทำให้คุณตกทุกข์ได้ยาก คือเข้ามาแก้แค้นนั่นแหละนะเป็นพวกเจ้ากรรมนายเวรนะมีไพ่ขึ้นมาถึง2ใบเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังให้มากๆชาวตุลนะคะเข้ามาทำให้คุณทุกข์ยากลำบากเลยแหละนะก็ต้องระมัดระวังเรื่องอุบัติเหตุอุบัติภัยไว้ด้วยนะคะ แล้วก็ บางคนเข้ามาเพื่อให้คุณประสบความสำเร็จนะหมายถึงว่าเพื่อให้คุณสมปรารถนาถ้าคิดอยากได้บ้านได้คิดอยากได้รถได้แบบนี้ด้วยเหมือนกันนะคะ บางคนก็ทำให้คุณสมปรารถนาในเรื่องของเงินในเรื่องของ ทรัพย์สินแบบนี้เป็นต้นบางคนเข้ามาเพื่อทำให้คุณรู้จักคำว่าการถูกทอดทิ้ง นะคะการถูกทอดทิ้งหรือทำให้ทุกข์นั่นเองนะคะ โอเคก็ประมาณนี้เนาะแม่หมอขอจบคำทำนายเพียงเท่านี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับแม่หมอด้วยนะคะขอบคุณมากๆสวัสดีค่ะ